บอนฮอดทีพาทุกคนมาเบิ้งมาสัมผัสอันนี้เป็นการต้มเล้าเหลา่าแบบวิธีแบบดังเดิมเลยทุกคนแล้วก็เป็นเล้าเด็ดที่สุดอยู่ในเมืองสุัญบุรีเนาะอันนี้เป็นบ้านหน้ารางแห่งเป็นพิเศษเนาะบ่เอาไปป่นต้องป่นก่อนวะเอาบอเอาเงินหน <c oughs> ึ่งวะป้าถูกเอาให้จิ้มน้ำป้ายแล้ววะมันเป็นน้ำกุกอ่ะ <c oughs> น้ำกุกนี่ cứ to nắm sanh đi sở lịch to nắm sai cái này mới rồi cái này พอามตมันเยเอ,อ,อแ,ลแล้วไอ,อ้แปงมาให้เพื่อนเขาตรงมาแปงไล้ก็อนาะสบายดีท้านผสม่เคกรบทุกท่านเนาะอยู่กับรายการวิธีคนเหล่าทุกคนตอนนี้เบ้าคิงพาทุกคนมาเที่ยวมูบานสวนบหมูบานนาลาทุกคนเป็นมูบานที่เข้าฮองว่า เป็นมู่บานทีขึ้นซื้อลือนมเกี่ยวกับเรื่องการต้มเล้าเล้าข้าวทุกคนเล้าข้าวหรือว่าวิสกี้ล้วเนาะวันนี้จะพาทุกคนมาเบิ่งหรือว่ามาสัมผัสการต้มเล้าแบบขึ้งเนื้อขึ้นตัวเลยเนาะเดิมมาฮอตบอนกระบวนการผลิตเลยทุกคนเนาะมู่บานนี้จะเน้นเรื่องเล้าแสบเป็นเล้าแบบดังเดิมพื้นบ้านพื้นเมืองออยเนาะที่ให้เป็นฟืนไล้ไร่เนาะเต้าเลี้ยงันแบบนี้เนาะ ฟืนตัวนี้สมัครใสเพื่อต้มเล้าในี่ทุกคนเนาะเป็นขึ้นซื้อเรื่องเล้าแสบทุกคนเดียวมีไา่เหินที่เข้าเจ้าต้มเนาะแต่ว่าบางเหินก็นแลวแล้วเนาะแต่ยังมีเหินบางเหินที่โบแล้วแต่เบาเข่งจะพาทุกคนมาบึงเจ้าข้องเข้าเจอนะ่าจะไปดูในเหินเดี๋ยวห่มมาบึงโอ้นี่นี่จะเป็นห่วงต้มเล้าแบบเล่าเดิม สบายดีไหมไปยังขอบใไก่้วยโอ้ไก่น้อยแท็กไหมอืไก่น,น้อยฮกโอ้นี่จะเป็น ừ, ขี้เล้าขี้เล้านำขี้เล้าโอ้ยเกือบเป็ดเกือบไก่เกือบมู เ๋้เวข้องบอยู่โอ้นี่จะมีซ่องมอ้อด้วยมีซ่องมอ้อน่าจะเป็นเหล้าข้าวเลยเนะป็นเหล้าข้าวเดียวรอท้าเจ้าข้องออกมาก่อนือต้นน้ำสนิเสเลยต้นน้ำใส่ มือหนึ่งเพื่นว่าได้ทราบหมอ เป็นมอสนึงเขาหนึ่งเขาแล้วก็มาใส่แป้งใส่แปง้งใส่ห้างใส่หยอดตุ่มมาก่อนวะมามาล้วก็มานึ่งเราก็ใส่ห้างใส่แปง้งแล้วน,นั่นก็นปาไว้มันจีบแก้มมือพอแต่มันกบแล้วไอ้แปงแ้งมาเฮ้ยมึนโอ้เขาต้องมาแป้งเลยก่นนอนเนาะเจ้านี้แม่นเล้วข้าวบ่ ตมืมนี้มสองหตมนีจับวงตมุนีสี่โมงเสาสี่าทุกหนึงมีไข่หน่อยทุกเสารีดเลยเมนทุกสามเนตามไนเนี้ยห่างหัวซ่งคันมาเอาอยู่ห่องสามเชนเขาเนี่ยเสาหสืเขาเปลี่ยนใช้เขาเปลี่ยนเมนนี่เ้วนมาหรอไเมนอันนี้มันใช้แปลงเราอุ๊ ยังบ่ได้ต้มเด้เนาะแม่นาครบ8มาต้มแปงก็เป็นแปลงลาวเนาะแม่นแปงลาวเฮ็ดเอง่ชื่อเจ้าชื่อเจ้าโอ้เอามนีนเกียมไปหมดบ่เนียแม่นนีเกียมไว้ต้มแล้วเฮาต้มมือแล้วก็นึ่งมือใสมือสิแล้วมือนึงได้ได้ซ้ํามแม่นแล้วแต่เฮาเฮ็ดเลยคั่นเฮ็ดเต็มมือแฮ่ๆนี่ก็ได้วัน7-8หม้อหม้อนึงได้จักตุกตุกตุกคร่งตุกสาวลีนน่ะแม่น โอ้นี่เป็นอ่าหม้อต้มเล้าข้องแม่ยังก่อแม่ซึ่งก่อน<ม>แม่ลาบานาลาเมืองสยามบุรีทุกคนเฮ้ยบิง้งกะพี่ว้าทุกคนออกตัวตัวเนาะกินตอนฮอนเนี่ยเขาว่าบุม๋มเหมาเนี่ยการจิ้มทองกาจิ้มทองอันนี้มันน,ำน้ำเลือกเนาะอันนี้น้ำป้ายแมนแบบน้นำป้ายเหรอวะไม่ใช่นน้ำก,ก,กุกหรอน้นำก,กุกมันจะน้ำกุกนี่ น้ำกุกนี้่มีความเข้มข้นกว่าน้ำปลายเวลาเ่าไปขายเราเอาผสมกันเอาน้ำกุกน้ำปลายมาผสมกันเรียวแต่ลูกค้าคันลูกค้าย่างใดตัวเห็ดแบบมันเข้มข้นเมากะใส่แต่านมตัวนี้เลยให้เขาเจาะเดี๋ยวใครจะทำนี่เลยี้มันนตามหานคาเขาไปเมนเ่าผสมกันันเขาสร้างแต่เมนห่อรังกุกเรียวแต่ลูกค้าสร้างแต่ว่าตัวนี้สิเมหม้อไวกว่านะอันนี้โซล่าเขาสิเอาไปเห็ดแบบเป็นยาดองเจ้าเจ้าได้ซิ่มบ่ โอเคครับชมเนาะเดี๋ยวห่าวย่างเลาะไปต่อเพรวัวมาอันนี้เราพอดีแม่ข้องนองสายเพิ่นโอยู่ทุกคนนองสายซื้อว่าตัวเล็กแต่ว่าเพิ่นบรสะดวก์หรืออักกองเน่อเพิ่นเคลื่อนนิดนึงก็บว่าไปย่างเดี๋ยวห่าวย่างเลาะไปต่อเนาะไปเบิ่งบอลโอบตุ่มเล้ามังทุกคนท้ายเขาจะเอาฟืนมาเรียบไปเลยเงินได้ที่มีฟืนแล้วมีกล่องไว้จะแม่นเกี่ยมตุ่มเล้าหรือฮันเนาะ มันก็ะฝืนกล่องบักง่ายๆเลยเคือกาเขียมต้มเลา้าต้มทุกมือมีลูกค้าประจำะมีลูกค้าประจำมาสั่งส่วนใหญ่จะเป็นพวกต่างเมืองเขาจะเอาไปซื้อไปเป็นเท่าละลอยซองลอยลีดเพื่อไปไายอยู่ในในเคสสนบทเนะาะน,นี่เป็นเจ้าขอ้อ,ของข้าวหอมหุงต้มเล้าเนาะลูกสาวหุ้ต้มแห้ปู่ยู่อีแม่ เอาเจ้าเป็นปปลูกสาว้าที่ <Hey. S 1> ผู้ต้มเลย้วมแม่เน,ะ <Hey. S 1> นาะอแม่แม่ซื้อยังเกาะก็แม่แซงเนาะอันนี้มันหงุมต้มแล้วแม่แซงเลยลูกเศราเฝ้า,าทะปกติต้มซีมอเพิ่นหับนาทีเฝ้ามอเล้า <Hey. S 1> อ๋ออันนี้มันนำป้ายมันระเบิดไงมอหัดตะก้อนโอ้นำ้ำนำก,กวกเนาะ

ทุกสาวรีดนี่ค่ายเท่าไหร่นี่ง3,000 3,000ราคาส่งบ่นั่นราคาส่งนูนํากกมันจะแห้งเป็นพิเศษเนาะบ่เอาไปป่นต้องป่นก่อนบ่อ้าวไปป่นไปนอนก่อนเจ้าเจ้าจะซื้อยังเป็นลูกๆซื้อพรซื้อพรอันนี้เป็นอ่าซื้อหนังพรเป็นลูกเศรของแม่แซงเนาะ แม่แซงพึ่งจะต้มเล้าต้มเล้าซมือต้มมือเลยมีลูกค้าประจำแน่นอนหม้อเล้านยกรเลยนี่หม้อนี้ได้จากได้จากลิตรอเนี่ยหม้อนี้ได้งสองตุกง่ายแล้ว่อีกตุกง่ายค่องง ผมไม่ย่งไส้เดยียมันคือบอ้่มนเปิดน้ำใส้โอ้อัน้ออกมาหม้อน,นึงนี่เขาประมาณจากโลเขานึงนะปัดทุ Hang a siblon con tiền bố mình, hàm mà đà nó. Mua nha, cái đây, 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 xong tục, tục không. Xong tục đây, khưng. เราต้มมาดดนระบแม่นะห้าหกปีแล้วเนาะต้มล้วซูมือซมือจแรงเลยคือแต่ละมือเซ้นี้ลาสามมอสสมอมือนี้ละีแม่รับอยู่เลยเอาลูกน้อยดต้มแเรหมันคอยเฮ็ดไปคอยแล้วแล้ว,ลวำลยำไ,ไรกันแล้ว ใส่ฟืนไล่ได้เนอะอันนี้มันเกี่ยมตัวหมดหมดเนี่ยว่าเนแล้มอ,อ,มอหม้อหนึ่งใส่เข้าห้าสิบโลแล้วมามาได้ได้แล้วทั้งซ่องทุกเครื่องถือว่ากำไรอยู่กับหุดได้ไรเข้าโลหนึง 9, 000, 10, 000. น่งเก้าพันสิบพันละเนาะ น้ำเต้มเนาะฝืนเติมรสเนืองซีเส้นรสเนืงซีเสนอันนี้เป <15. S 2> <5 laughter. S 1> ็นเขาที่เขาเจ้ามาไว้เนี่ยมาเราใส่แป้งไว้เนาะอใส่แป้งไว้ได้อทิตย์หนึ่งกระต้มอทิตย์หนึ่งต้มกระบุบไปกินทอมฮอว์กหน่อยนึง แล้วหม้อนั้นเดิมยังไงก็คือบะหมี่ให้น้ำลงบมเข้าบมเข้าเขาเนื่องวลาห่างไกลจิ้ปะมันเย็นนะเอาแป้งใส่ไว้โอ้หมอันนี้เป็นหม้อเขาเหรอนหม้อต้มต่างหากเนาะต้มไปน้ำเนึ่งต้มไปน้ำเนื่อเข้าไปน้ำโอ้แบบไล่ไล่เลยเนาะอันนี้มันขี้เล้า

เป็นการต้มเล้าอยู่ที่บานนาลาแหองเชียงบุรีเป็นเล้าแซบเล้าเด็ดเลยเนาะแล้วก็ผู้ใดสนใจนากใดเล้าแซบก็บสมารถมาเอาน้ำเพื่อนใดอ่านี้เป็นเต่าต้มเล้าข้องแม่แม่แม่แซงแม่แซงบานนาลาดูแคมป์ทางทุกคน cái đồm dưới xưa cái gì màu đó nha Ô, đây nhìn xem <laughs> mà mò mò này kim kim tệ đằng kim mà khó đằng thì hoa một cái đấy khó chào bỏ กระบวนการผลิตแล้วคักแทนนี่ตรงมาตอนเสาเาตอนเอาเขาใส่เนาะอตอนเอาเขาใส่เราต้มตอนเอาเขาใส่ไหมมาเริ่มจากหม่งเนี่ยเ,นะเอบบเอ้เดัทุกนหัวต้นสวยแ้วมันฮอนเขาได้ต้มตั้สามโมงสี่โมงละประมาณสิบเอ็ดสองโมเท่านี้เรา Oh. นนคือว่าขันขันแล้วแล้วหม้อหนึ่งเอาหม้อที่ซอกโตเน,ะน,นา,าะมนามผมสร้างหมอ้อสังเกตว่าทั้งทีขเขาจะเรียนกันดูว่ามีเนาะฟ้าผิดด้วมีนะมันบูแมนว่านั่งเนี่ยนี่ยังเด๋มันเขาดีขาเขาจะมาแปลงไว้มาแปลงไว้าอาทิตีหนึ่ง ที่เรื่องกระมาต้มล้วก็สังเกตว่าสมมุิว่าสันนี่ยังบุได้เนาะสันนี่ยังถือว่ายังบทหันได้เถอะเพราะว่าตือม x45 มือเขาตรงต้องสร้างสังเกตเนาะใส่ใส่แปงแปงเล้าเนาะถ้าว่ามันดีต้มแล้วมันจะเหลืองอันนี้แม่นอันนี้เมนจะบุได้เถอะอ่าตืม x45 มือเราตัวนี้คือกันดีคือกันเฮานี่คือกันเนาะออดีต้มแล้วคือแบบนั้นอ่าถือว่า พอพอต้มเนาะพอต้มหรือว่าใดใดที่แล้วใดที่เราจะเป็นแบบนี้จะเป็นน้ำนันเหลืองออกมาเอา,า,เอาถือว่าหมักเป็นน้ำเป็นเสือเล้าเล้วอย่าเนาะแม่นอ่าละะักษณะถือว่าใดที่ตรงใดเอามาต้ม,มาทางหนึ่งด้จักลูทางหนึ่งบ่ออ่า,านั่นสร้างลายมันแดงเลยหมูหูแต่ว่าสี่สี่ทางในใดห้าสิบโลแม่สี่ทางในห้าสิบโลบ่อห้าแถว ถังละสิโลตัวนี้นะโอ้ถ้าถังละสิบโลเนาะโอ้แถวนี้ถือว่าเกี่ยมต้มได้หมดแล้วอย่างเนาะเกี่ยมต้มได้หมดเลยค่ะโอตัวมีกระบวนการตรงในข้ามใบเย็ดเขานี่ยห่อตรงนึงน่งก้นเนาะนึ่งก็มาใส่แป้งคั้นมาแล้วก็มานึง่งมาแล้วมานึง่งอันนี้เด็อันนี้เกี่ยมให้มันเย็นแล้วก็มืออืดเสาใส่แป้งมาค่ะโอ้อันนี้แม่นเฮ็ดเฮ็ดมากอย่างเนาะแม่นนึ่งมือเสานึ่งมือเสานี้ มันเย็นแล้วก็เอาแป้งใส่เอาน้ำใส่แล้วก็หมักไว้หมักไว้ก็เย็นโอ้เอาแป้งใส่เอาน้ำใส่ในคขุ่แมบ่บอกว่าทักคุ่นวะโอกคุ่นเอาแป้งใส่แล้วก็น้ำใส่ปิดไว้เลยแล้วมันทักในตู้เลยมันระบาดมันนั่นเองโอ้จะนี่เอาน้ำใส่เอาแป้งใส่แป้งก็เป็นแป้งสชมเร็จหูสชมเร็จหูปู่แม่ทำเ,เองที่<อ> <c oughs> แต่แบบนีเนาะใส่แลวง้่อแปงเวียดบนเนี่ยโอ้ตอวใส่ทั้งลาห้อทั้งนึงตัวห้อนึง ทางหอหนึ่งเรานำนำตรงร่วมเนาะนำเกือบประมาณนึงรอให้มันเต็มละรอให้เต็มไล่หมักไวอ้อีกนึงแล้วเบิ้งซี่อีกเนาะเบิ้งซี่อีกเนาะซี่มันจะเหลืองอ่าสีจะเลื่องเลวาวเราจะหม้อหนึ่งนี้จะได้อยู่ห้ทาทังห้าทังจะมแมนห้าสิบโลเมนต่อใดแล้าถือว่าตุกนี้เป็นตุกซาวลิทช่องก็เป็นซีสิบ เป็น45ลิตรโอ้ oh. บุ๊มแม่ธรรมดาพี่น้องกำไรกรับโบได้เนะาะขันบวกอาบ,บวกค่าฟืน้นค่าฟืน้นค่าไฟค่าน้ำน้ำก็เรืออยู่เรือะรอยู่จนเหลือโบไนันนี่เป็นอาศัยอัลคิล่าเกือบป็ดเกือบก,ก่เกือหมูหส<ะ>ขันเลี้ยงหมูสในคักเนาะตะกี้ก็เลี้ยงเน่ะแยวนี้มันนานมันใกล้วัดใกล้นานละเขา มาให้เลี้ยงมันยามฝนแล้วมันเหม็นขี้หมูอย่านี้จะต้มเล้าขายเลาเา้าใช่ไหมเพราะใครคิดล<อ>้ามีเป็นมันนีพาทุกคนบุกมาท่ามฮอดบอลฮอดทีเลยเพราะว่าไลา่คนกลามีคนสนใจเกี่ยวกับเรื่องเล้าบานาล่าเนี่ยเพาเป็นเล้าที่ซื่อดังแล้วกับผู้ได้กินก็ติดใจอ่ามันนีก็เลยมาฮอดบอลฮอดทีพาทุกคนมาเบิ้งมาสัมผัสอันนี้เป็นการต้มเลา้าเหล่าแบบวิธีแบบดังเดิมเลยทุกคน นี้ก็เป็นเรล้าเด็ดที่สุดอยู่ในเมืองสญาบุรีเนาะอันนี้เป็นบ้านนลาเออเอาเบาเงินหนึ่วะปาถูกขอใจมสเบอขอบใจด้วอันนี้แม่เจ้าข้องหงตมเล้าเนาะซื้อผอนข้อเบอร์โทรเด้เบอร์โทรติดต่อคณะฮก็บ่้สนใจยัดโคมาสินเนาะตัวเมืองสญาบุรีศูนย์สามศูนย์ห้าสองหน่งก้ศูนย์เก้าสามเก้าศูนก้สามหง่าศูนย์หตมเล้าแม่ผอน ออแม่แก้ว,กวหนังแซงแม่แซงบ้าร์นาท,านนาทอนขอบใจสำหรับเราสับแสบเออรือขอบใจคือกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะโอ้ขอนไฟเข้าตาสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะรายการวิธีคุณลาวเนะาะเบ้าคิงเนาะสิีข้ออนุญาตจบคลิปทุกคนกอลาครับชมไปก่อนเนาะจะกันในคลิปต่อไปเ,เดี๋ยวเบาว้าคิงจะพาทุกคนเดินทางไปมู่บานสุนรทรบุตรมู่บานพี่น้องสุนพร้มงงสุนเพ่าลาวเดิม แล้วก็สนเผากึมุไปไทายทอดวิธีชีวิตตัวข้าเจ้าเนาะน้ำตาออกน้ำหุน้ำตาไหลเนี่ยนไฟเข้าตาเนาะพาทุกคนไปเบิ้งวิธีชีวิตข้เข้าเจ้าในยามแรงละดูแรงและดูะะเ,กเก็บเกี่ยวมันตน้น <c oughs> เก็บเกี่ยวผลผลิตํำเร็จแล้วข้าเจ้าเห็นยัง่งเอาไปไท้ายทอดวิธีชีวิตนํากันสำหรับคลิปนี้ข้อก้าวคำวา่าสบายดี